สำหรับการเตรียมความพร้อมของการเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในวันนี้นะครับ ซึ่งเราได้มีการนัดหมายเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งได้มารับมอบวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งที่จะให้มีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยทุกอำเภอก็จะมีการรับมอบในวันนี้พร้อมกัน ในแต่ละอำเภอ 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่นครับ
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราบอกว่ามีความพร้อม 100% นะครับในส่วน ในการเตรียมการจัดการเลือกตั้ง
ตามที่เราออกไปตรวจตามอำเภอมี อุปสรรคหรือว่าอะไรที่มันยังน่าเป็นห่วงอยู่ไหมครับ อำเภอรอบนอก
สำหรับการบรรยากาศในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ พยายามกระตุ้นนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มาลงคะแนนเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งเราตั้งเป้าไว้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราอยากให้ถึง 70% ตามที่ท่านผู้ว่า ท่านได้มอบหมายนโยบายนะครับ
จำนวนผู้มีสิทธิ์1.4 ล้าน
ครับ
70%นี้ประมาณสักกี่คนครับที่ตั้ง
เราคาดหวังว่าอยากให้มาสัก 900,000 ถึง 1 ล้านคนนะครับถ้าเป็นความหวังครับ แต่ตอนนี้เราก็มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับทุกช่องทางนะครับ ก็รวมทั้งผู้สมัครเอง ก็ได้มีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์ คาดว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายครับ
วันนี้หาเสียงได้ถึงกี่โมงอะไรยังไงบ้างครับ
ในการหาเสียงของผู้สมัครนะครับ หาเสียงได้จนถึง เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางสื่อบุคคล สื่อป้ายรวมทั้งสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านต้องหยุดในการหาเสียงตั้งแต่ถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ครับ